สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีย่ามแรงจ้า แหมใครมาเนาะใครมาเนาะ มารอลุ้นกัน
ไอ้จ้า
โอ้ นี่อยากขึ้นสันแท้ นี่อยากขึ้นสันแท้
เอาแคทแม่บอกว่าให้ไลฟ์สด มาไลฟ์สดแม่เขาจะโอนผูกแขนให้ไง
ได้แม่ ก็ตอนเย็นนั่นแหละแม่
เออนั่นแหละ
โอ้ยแม่ดีใจ
นี่อยากขึ้นสันแท้
น้องตื่นยังน้องตื่นยัง
แม่จะร้องไห้แล้ว
น่าจะยัง
เหรอ
แคทไปตามยังไม่ได้
จะให้เขาติดเนี่ย เราจะให้น้องดูว่าจะต้องติดตรงไหนไง
แม่เดี๋ยวให้
นี่แม่เขาดูนี่หน่อย
แม่ด้านนี้ แม่ดูนี่เขาทำ เออแม่
ทำไมเขาติดตรงนั้นน่ะ
ทำให้
เขาจะว่าติดตรงทางเขานี่หรอแม่
ให้เขาทำให้ไหม ให้เขาทำให้หรือว่าให้ลูกมาดูอ่ะ
ให้เวลาว่าจะก่อน
มาเบิ่งอันนี้ติดวะ
พ่อปอเอาอันนี้ติด ตรงรถได้ไหมอ่ะ แม่โสเลยอ่ะ
แม่โสระยา
เอาไม่รุ่นนะปอรอขึ้นลูกใต้มา
แม่โสมาแล้วพี่น้อง อ่ะถือหน่อยถือหน่อยแม่ หนึ่งสองแม่แม่ตี
เอาแม่เข้ามา
หนึ่งสอง
อีแม่ตียืนขังพ่อปอแม่
หนึ่งสอง
อิจฉาอิจฉา
อิจฉาอีกแล้ว
อิจฉาพ่อปอ
อันนี้เขาต้องเบิ่งว่าติดหม้องไหน
ฮะ
มันอยู่ออสเตรเลีย
รอไหม
ติดใส่ป้ายอันนี้เลยป่ะแม่
ฮะ
ติดใส่ป้ายตรงนี้เลยป่ะ
ติดข้างล่างหรือว่าข้างบน
เล็กตัวนี้
ไม่ติดตรงเขายืนนี่ไหมนี่ตรงเขายืนนี่ตรงเขายืนเนี่ย
ข้างล่างสิลูกมาตรงที่เขายืนน่ะแม่แล้วเขาจะเห็นไหมล่ะ
ไม่ดึกๆเขาอาจจะได้ย้ายออกนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาอาจจะแบบเต้นตรงนี้เราอาจจะย้ายออกมานี่ออกมาข้างใน
อ๋อ อ๋อเหรอ แล้วอันนี้ติดตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตรงที่เขายืนนี่เลยแม่ว่านี่ริมเขายืนนี่จะได้มองเห็น
ตรงที่เขายืนน่ะเหรอไฟเหรอ
ใช่ตรง
ต้นไม้นี่ปะ
นั่นแหละตรงไม้นั่นไงนี่มาดูมาตรงนี้
ให้ไอ้ไปเบิ้งให้ไอ้ไปเบิ้งว่าสิติดตรงไหนไหนข้างในนะ
เราแอบดูก่อน
ไม่ต้องให้กล้องเห็นน่ะแคท
กล้องเห็นกับว่าติดตรงใต้อะไรเขาเลยวะ ใต้อันของเขายืนนี่แม่ เนาะ
มันต้อง
เนี่ยมันต้องตรงนี้
ก็ใช่ไงตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ต้องถามเพิ่นเบิ้ง ต้องถามเพิ่นเบิ้ง
ตรงกลาง
แม่นไม่ต้องติดนี่
เนี่ยได้ไหม
แม่นไม่ต้องติดนี่
ฮะ
มันต้องติดตรงนี้ บอ
ถูกไหมตอบถูก
เราต้องถามเขาก่อนว่าติดได้ไหม
เนี่ยไงไปข้างหลังอ่ะนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไอ้เข็ม ได้แค่สิถามเนี่ย พอดีแม่เพิ่นเฮ็ดป้ายมาเฮาสิติดตรงอันนี้ได้บ่ตรงที่มันยืนออกอะ
ได้ได้
ติดได้อยู่แม่นบ่เดี๋ยวสิให้อ้ายมาติด
ได้เลยได้เลยติดได้เลยครับติดได้เลย
โอเคครับ โอเค โอเคจ้ะ
ต้องการอะไรตรงไหนจัดการเอารถ
โอเคจ้ะ
คร
ไปัไหนกินหรือยังไง
บ ถ้ากำลังอันแค่เอิญน้องๆมากินอยู่ ครับ
โอเคไอ้เสื้อแซ่บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า มาเอาให้หมอลำข้างหลังข้างหลังมองหน้าข้างหลัง ย่างไปเลยไปเลย แม่ แม่ ไปไซแล้วไปไซแล้วป้าย
ไม่ได้ยินดอกแม่มันดัง
ไปไซแล้ว
ไอ้ยีนะพ่อปอไปถามบักหลาก่อนนะ
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เข็มว่าได้อยู่
อ๋อโอเค เออโอเค
ต้องติดเลยอยากได้อีหยังมึงได้ติดเลย
แม่ แม่ดูบ้านลูกชายแม่
ฮะ เอาป้ายไปติดมองอันเพื่อนนั่นยืนเต้นนะ ติดมองกลาง
บอกอันไอแอนหรือไพนั่นไปเอารถออกนั่นนะมอเตอร์ไซค์นั่น ของไอแอนน่ะ
จริงๆมันต้องเธอไปอีกน้อยนึงเนาะ มันจะได้เห็นสาวน้อยเสด็จแบน ต้นไม้มันบัง
แต่เพิ่นเพื่อนกันเลยตัว
พี่น้องมาแล้วมาแล้วได้อยู่แม่ถามพี่เข็มแล้วได้อยู่
ได้อยู่บ้าน ถ้างั้นก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องถามลุงหรอมั้ง
ต้องไปบอกพ่อปอว่าได้
เหรอหรือว่าถามลูกก่อนว่าเขาจะเอายังไง
ว่าติด ไม่ติดตรงนั้นแหละหนูว่าใช่
เออเนาะใช่มันตรงนั้นแหละสวย
ใช่
มันเหมาะแล้ว
ไม่ค่อยเห็นหมด
ใช่
แม่
เล่นแม่มันก่อน
มาไม่โสไปหาลูก
ตื่นหรือยังลูกชาย
ฮะ
ลูกชายตื่นหรือยัง
ตื่นยังอ่ะ
โมโห
แค่น่ะต้องไป
เอ๊ะแม่ โอ้เสียงเพลงคือเขาแท้
เดี๋ยวยุงเข้า เดี๋ยวแม่โสมาก่อนลูก
สั้นแถวสั้นว่าพี่แม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไปแม่ไปเบิ่งลูกชายก่อน
อยากง่ายไปมานะค่ะมาข้างหลังนี่
ได้อยู่ค่ะจังจังมาค่ะจังใหญ่ เสียงเพลงคือเขาเนาะสวัสดีลิขสิทธิ์สบนอกคลิปนี้ เนาะแม่ นี่
แค่อันนี้ให้คุ้มหน่อย
จ้า
1,100เองแม่แล้วก็4,400 4,100
พี่น้อง แม่สูมาเลยจ้ะน่ะบางอย่างนี่ตัดไปเพราะว่าจานถึงเพลงลิขสิทธิ์
4,500 เออ
อีแม่เลย
เบอร์แล้วอีแม่เบอร์แล้ว
อีแม่เบอร์ปวดหัวพี่
นี่ พี่น้อง แม่โสรยานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รักรัก
มาแล้วอีก 3 นาทีขออีก3นาที
เป็นไงคนสวย อีก3 นาที
แมน
อันนั้นกินอันนั้น
แม่
แซ่บ
ไม่แพงเข้ามาอีก3 นาที อ้ำ
เออ
ไปทำไงเลย
มันนอนเนี่ยเดี๋ยวน้ำตา
อีแม่คือว่าใส่น้ำ
ไป แล้ว
หลายๆ
ใส่น้ำหลายๆ
นี่แหละเอาออกมาแล้วก็ล็อกไว้เลยนะลูก
เอาแม่เที่ยวเขาเที่ยวออกมา
ล็อกเลยก็ได้เวลาพวกแม่
ล็อกไว้เลยแล้วยังไงจะบอก
ไอ้นี่แล้วไม่กลัวของเวลาพวกแม่จะมาแล้วเดี๋ยวจะบอก
เราไปก่อนเดี๋ยว แม่มาเฮ็ดมาไล่เดี๋ยวแม่สิเอิ้น
เดี๋ยวมา บอก
ไหนเขียนอันนี้บอก
แล้วกุญแจส่วนใหญ่จะอยู่กับใคร
เขียนมาให้ไปเอามายังเขาไปกดเงินอยู่
แม่เขียนแม่เขียนให้แค่ไหน ผูกแขนขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็น มาได้ย่อย
แบงค์พัน
แม่นเป็นมาได้ย่อย
มันเป็นแบงค์พัน
อะไรอ๋อ
ให้แม่ตุ๊กเขียนให้
แม่น
แก
นะ
แล้วถ้าพวกแม่สิอันนี้เราพวกแม่สิบอก
อันม่วน
โอเคได้แม่
โอเค
มันอย่างม้วนมันคือวินอยู่กับอันใดตัวนี้
ปู
ปูเองนั่งเจ้าอยู่เขาไม่ต้องทานเลย
ยังค่ะแม่ไม่มี
ไอ้นี่ไป
อีแม่กินแล้วบอก
ไปตักไปตักมากินที่มันแล้ว
อันนี้เขียนอันนี้ก่อน
ไม่รู้ว่าจะไม่นำเห็นไหม
ไม่ ใช่จริงจริง ไม่ขอบคุณนะ
อ้าว
เดี๋ยวกิน
กินหรือยังกินกินยา
ไปกิน
อย่างดีเลยนะเนี่ย
กินยา
กินยาก่อนแล้วกินข้าว
แขกมาแล้วพี่น้องแขกมาแล้วย่ำคืน จะฟาวินเด้อ
เดี๋ยวเพื่อที่เขาไปทางเขา
วิตามินดี
ไม่ได้กินได้ถือกับวินได้เดี๋ยวนี้
วินแม่ วินมาอย่างเดียวยางลงไปลงมาวินไม่ได้วินเหล่าวินอย่างเดียว ไม่ได้วินเหล่าวินอย่างเดียววินหย่อนยางดู
โอ้ยบ้าแล้วเป็นทางคือมืดมืด
สวงแล้วพ่อแม่
จะแบบนั้นมัน
สวงแล้วสวงแล้ว
อ้าวกินไปต่อไป
เฮ้ยพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งคุณนะคุณนะ เฝ้าหน้าบ้านให้ลูกชาย เดี๋ยวแค่ต้องเอาเขามาเพราะว่ายันติดลิขสิทธิ์
ผูกแขนขึ้นบ้านใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันนะไปเปลี่ยนเสียกัน
เพราะว่าเพลงยันเพลงติดลิขสิทธิ์ คุณน่ะ เพลงเป็นตาติดลิขสิทธิ์คือยังนี่
เออ
แต่ก็เป็นตาแดงตาเหลืองอยู่ดอก
โอ้ยไม่ดีเลยอ่ะ
แม่นแม่มันอันนี้
มันแห้ง
แม่มันแห้งขนาดว่าถ้าได้ใส่เลยนะแม่
สีไหนเนี่ยสีไหนที่มันไม่แห้ง
สีนั้นได้อยู่มั้ง
เอออันนี้ก็ อันนี้โอเค
ฮะ
แม่ถามว่าเงินที่เอาไปใส่เมิดก็เลยว่าเอาไปซื้อน้ำมวนเมื่อแล้ว
เอาไปซื้อน้ำม้วน
เอาไปซื้อน้ำมวนเมื่อแล้ว
ซื้อน้ำม้วน
นี่ก็ได้หรอ
เลือกเอาเลยแม่ สำหรับพี่น้องสักคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าอันนี้ก็มาอัปเดตว่าแม่โสรยามาถึงลูกชายแล้วนี่พี่น้องทำงานเด้อบัดนี้มาหอดแล้วก็ทำงานเด้อบ่แม่นหยังเด้
ทำงานค่ะทำงาน
จ้า
อันนี้มาลายผูกแขนใช่ไหม
ใช่มาอะไร